สนธิจะมาสู้ผมได้ไงไอ้คอแห้งเว้ยเอามาหน่อยดิ เอาน้ำให้กูกินหน่อย นะ ไอ้เหี้ยมิ้นฉี่ อะ มึงให้กูกินมิ้นฉี่เหรอ อะ ให้กูทาหัวด้วยหรือเปล่า มึงกินมิ้นช็อกมึงกินประชาช็อกชูวิทย์กินมิ้นฉี่ ฉี่แล้วคงจะ หัวดีมั้ง ฉี่แล้วคงจะลื่น ไอ้กูกินจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาโอ้ย มาด้วยนะเนี่ย เนี่ยไม่เบานะเนี่ย โกงผู้ถือหุ้นเหมือนกันนะเนี่ยแต่อันนี้มันธรรมดา เศรษฐาเขาเก่งกว่า เศรษฐาเขาหน่อยเอากินหน่อยลูกเอากิน กิน กินกิน เอาไปฝากด้วยนะ บอกว่าถ้าแน่จริงเนี่ย เนี่ย มาเอง
ว่า
อย่าส่งลูกกระจอกมา
เฮ้ย
อย่างคุณเนี่ย
อย่าหมิ่นประมาทว่าส่งลูกกระจอกผมมาในฐานะนักข่าว
เหรอ นักข่าวเหรอ
ผมก็ไปคุยกับคุณสนธิที่ห้องคุณสนธิแล้วก็ถูกต้อง
นักข่าวเหรอเนี่ย ไอ้โอ้โหไม่เห็นรู้เลยเนี่ย
มีสิทธิ์ยังไงมาบอกผมลูกกระจอก
ไม่เห็นรู้เลย ไม่เห็นรู้เลยว่าคุณเป็นนักข่าว
คุณอย่า
ผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
อ้าว
ผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
แถลงมาผมก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ตำหนิคุณตรงไหนเลยผมก็ฟังคุณชูวิทย์แถลง
เอ้า ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่
คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกผมลูกกระจอก
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ผมก็คือในฐานะ ผมมาฐานะนักข่าว
ขอโทษนักข่าวขอโทษนักข่าว
ถูกต้องคุณต้องขอโทษผมถูกแล้ว
ขอโทษ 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 ขอโทษ
คุณจะมีปัญหาอะไรกับนายคุณว่าไปเลยไม่เกี่ยวกันผมมาฐานะทำงานของผม
ขอโทษ ผมว่าคุณไม่ใช่นักข่าว
ก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณ
อ้าว
ก็เรื่องของคุณ
คุณจะมาทะเลาะกับผมเหรอ
ไม่ได้มาทะเลาะคุณเอ่ยก่อน
เอ้าแล้วยังไง
ก็ไม่ยังไงผมก็แค่ตอบโต้ผมมีสิทธิ์ตอบโต้คุณมีสิทธิ์คุณตั้งคำถามผมผมก็ตอบโต้คุณได้ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดได้คนเดียว
คุณตอบโต้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คุณทำไมต้องขึ้นอารมณ์
ก็แค่นั้นก็จบก็
ทำไมคุณต้องมีอารมณ์
คุณเสียงดังก่อนคุณเสียงดังก่อน
นี่ผมเสียงดังเหรอ
ก็ไม่เป็นไรก็จบไปไม่มีปัญหา
นี่ผมเสียงดังเหรอ
คุณจะแถลงข่าวอะไรคุณก็ว่าไปไม่ต้องมานั่งกับผม
นี่ไงเอาไปฝากเขาหน่อย
ไม่
ได้ไหม
ใช่หน้าที่ผม
เอาแล้วคุณหน้าที่อะไร
ก็ไม่รู้ผมเป็นนักข่าวไง
คุณนักข่าวทำผมถามคุณว่าคุณเป็นหน้าที่นักข่าว
เราคุยกันดีๆเรา
คุณก็ต้องเขียนข่าวในข้อมูลที่มาจากที่นี่ผมไม่เห็นคุณเขียนเลยนี่
คุณรู้ได้ไงผมไม่เขียน
ก็ผมอ่านข่าวคุณอยู่นี่
อันนั้นส่วนในส่วนอื่นมันมีหลายคนต้องทำมันไม่ได้เกี่ยวกับผม
โอ้โห เอาหน่ะเชื่อเชื่อเชื่อ
คุณจะว่า manager ก็ว่า manager ไม่จำเป็นต้องว่าผม
เชื่อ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 อ่ะเอาลูกมาเป็นลูกอะไร เอามีอะไร อ่ะโอเค โอเค อ่ะ อ่ะ เชื่อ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  ผู้ที่เป็นนักข่าว ก็ควรมีจรรยาบรรณ ควรเป็นจรรยาบรรณก็ควรเขียนจากพื้นที่ข่าว แต่คุณมาโจมตีผม คุณมาโจมตี และคุณก็เอาเรื่องไม่จริงมาพูดแต่นี่ ผมเอาข้อมูลจริงมา นี่ เอาไปฝากนะฝากที่ไหมคำพิพากษาศาลฎีกา
ตอนนี้นายผมก็รับผิดชอบในของศาลไปแล้วครับ
เอาคำพิพากษาศาลฎีกาเอาไหม
อันไหนที่ manager เขียนไม่ตรงหรือคุณก็ฟ้องไปเลยก็แค่นั้นเอง
ผมไม่ฟ้องหรอก
ก็แล้วแต่คุณไงครับก็ทำตามกฎหมายแค่นั้นเอง
ไม่ฟ้องหรอกไม่ฟ้องหรอกนะไม่ต้องห่วงผมไม่ฟ้องนะ อันนี้สองอันนี้
ถ้ารอบเนี้ยถ้าคุณแถลงข่าวแล้วคุณบอกว่าผมไม่ได้ข่าวคุณไม่ต้องผมเข้ามาก็ได้
สงสัยอะไรไหม เอ้าผมไม่บอกมันเป็นสิทธิเสรีภาพ
ก็ถูกไงแล้วคุณจะมาบอกผมไม่ใช่ข่าวไม่ใช่ไง
เอาก็คุณไม่เอาข่าวไปแต่คุณเอาข่าวไม่จริงไปเขียนไง
ผมทำในส่วนของผมอีกส่วนอื่นที่อย่างอื่นทำก็คนอื่นทำไม่เกี่ยวกัน
ก็ใครหัวคุณเนี่ย เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าพอแล้วหน้า พอแล้วหน้าพอยัง
คุณน่ะพอ
พอยัง
ผมไม่ได้อยู่แล้ว
ผมจะพอได้ไงผมเป็นคนแถลงข่าว
ผมไม่ ทะเลาะกับคุณอยู่แล้ว
ผมเป็นคนแถลงข่าวผมจะพอได้ไงคุณอยากจะฟังหรือเปล่าล่ะคุณฟังคุณก็ฟังคุณไม่ฟังคุณออกไปดิ
อยู่ก็เอ่ยผมไม่ทะเลาะ ก็ฟังผมก็ฟังก็ฟังมาตั้งแต่ต้นไม่ได้ขัดอะไรเลยแต่คุณมาพูดผมพูดกระจอก
เอ้าก็ผมพูดเนี่ย มันมีสิทธิ์ของผมมันนี่สถานที่ผมมันทำไม
ผมก็มีสิทธิ์ตอบโต้ผมไม่ได้ว่าไงว่าผมรู้ว่า
เอ้าก็คุณไม่ว่าอะไรคุณก็ฟังดิ
งั้นคุณก็ห้ามไม่ให้ผมเข้าผมก็ไม่เข้าแค่นั้นเอง
อ้าวงั้นผมไม่ให้คุณเข้า
โอเคผมออกจบ
ออกเลย
แค่นั้นโอเคไม่มีปัญหาครับ
ออกเลยเฮ้ยเชิญออกเลย เชิญออกเลย สายหัวไปเลย ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรผมจะกลับอ่ะ
ทำไมเหรอ เจ๋งเหรอ
แล้วผมจะออกไม่ได้เจ๋ง
เออไปเลยไปเลย เออไปเลยไปเลยไปเลย เอานี่ไปด้วยไหม มิ้นฉี่
ยังไม่กินเหรอ
เอาปากนายมึงไง